มาดูกันนะคะคนโสดมาดูลักษณะเนื้อคู่ของคุณ อ่าคุณผ่านเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ แวะก่อนเนาะไปดูกันนะคะว่าเนื้อคู่ของคุณเนี่ยเขาจะเป็นคนแบบไหนนะคะ เนื้อคู่ของคุณ เนื้อคู่ของคุณเนี่ยเป็นชาวธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมเป็นนักสู้ เป็นคนเก่งเป็นคนแกร่ง เป็นคนสู้ชีวิต อ่ะแล้วก็ ฉลาดนะคะสติปัญญาไหวพริบเป็นเลิศ ชอบอ่านชอบเขียนชอบเรียนรู้ เป็นคนที่สามารถเอาตัวรอดได้ทุกๆสถานการณ์นะคะเป็นคนที่ถ้าคุณได้อยู่กับเขานะคะคุณจะรู้สึกอบอุ่น ที่แน่ๆเนี่ยใครที่ชอบคนที่อายุน้อยนะคะเขาเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณมากๆเร็วๆนี้เนี่ยคุณจะได้เจอกับเขานะรู้สึกว่ามีเกณฑ์นะคะในเรื่องของการเดินทางคือเขาคนนี้กำลังจะเดินทางข้ามมิตินะคะเข้ามาในชีวิตของคุณ คือต้องบอกว่าอาจจะเป็นคนคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณมากๆสถานการณ์การที่คุณจะได้เจอกันกับเขาเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะเป็นเด็กน้อยหน้าตาน่ารักนะคะแต่เดี๋ยวก่อนนะคะไม่ใช่ว่าอายุน้อยแล้วเนี่ยเออไม่ดีนะคะอายุน้อยแล้วรวยด้วยนะคะบอกได้เลยว่าคนนี้นะ เศรษฐีมหาเศรษฐีนั่นเองค่ะอันนี้ต้องบอกเลยนะว่าเป็นราชาถือเหรียญนะคะไพ่ใบนี้นะคะ บ่งบอกถึงฐานะของเขาเนี่ยโอ้โหร่ำรวยมหาศาลนั่นหมายความว่าลักษณะเนื้อคู่ของคุณเนี่ยคุณจะได้ทั้งคนเก่งฉลาดแข็งแกร่งอบอุ่นดูแลชีวิตของคุณได้นะมีพลังงานของธาตุดินนะพฤษภแล้วก็กันมังกรค่ะ ก็หวังว่าคุณจะชอบเนื้อคู่ของคุณคนนี้นะคะ